Barbie มีประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า 60 ปี ตุ๊กตาหญิงสาวที่มีรูปร่างสวยงามตามฉบับ Beauty Standard ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก และพัฒนาเป็นการ์ตูนโปรดของใครหลายๆคน กว่าจะกลายเป็นของเล่นตุ๊กตาที่มีนามว่า Barbie Barbie เกิดจากแนวคิดของรูธแฮนเดลที่เธอได้ไปซื้อตุ๊กตาบิลลิลี่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์กลับมาให้บาบาร่าลูกสาวของเธอ จึงทำให้แฮนเลอร์มีแรงบันดาลใจที่อยากจะสร้างตุ๊กตาผู้หญิงในรูปแบบอื่นๆขึ้นมา เพื่อเพิ่มของเล่นสำหรับเด็กผู้หญิงให้มีความหลากหลายเหมือนกับเด็กผู้ชายในยุคนั้น บิลลิลี่เป็นตุ๊กตาสัญชาติเยอรมันที่ได้เป็นต้นแบบของตุ๊กตา Barbie ในเวลาต่อมา บิลลิลี่ถือกำเนิดขึ้นในปี 1952 จากการ์ตูนในนิตยสาร บุคลิกของเธอเป็นหญิงสาวที่ค่อนข้างเจ้าเล่ห์และเซ็กซี่ เธอยังเป็นคนที่กล้าแสดงออกมากกว่าหญิงสาวในยุคนั้น จนกระทั่งแฮนเลอร์ได้มาพบและเกิดแนวคิดที่อยากจะผลิตตุ๊กตาตามลักษณะนี้ออกมา ต่อมาในปี 1959 บริษัทแมนเทล บริหารโดยแฮนเลอร์ ก็ได้ผลิตตุ๊กตา Barbie ออกมาวางขาย โดยคำว่า Barbie มีชื่อเสียงมาจากบาบาร่าลูกสาวของเธอ หลังจากที่ Barbie ขายดีและประสบความสำเร็จ 2 ปีต่อมาบริษัทก็ได้วางจำหน่ายตุ๊กตาที่มีชื่อว่าเคน ซึ่งเป็นตุ๊กตาชายหนุ่มรูปร่างสันทัดผมสีทอง เพื่อนชายคนสนิทของ Barbie ซึ่งทั้งสองตัวละครยังช่วยสร้างมูลค่าให้กับบริษัทโตขึ้นในตลาดของเล่น จนทำให้ยอดขายถล่มทลาย แต่แล้วบริษัทแมนเทลก็ถูกฟ้องร้องจากบริษัทผู้ผลิตบิลลิลี่ข้อหาลอกเลียนแบบและละเมิดสิทธิบัตร แต่สุดท้ายทั้งสองฝ่ายก็สามารถตกลงกันได้ โดยที่บริษัทของ Barbie ได้เข้าซื้อลิขสิทธิ์ของบิลลิลี่ จน Barbie กลายเป็นสินค้าตุ๊กตาที่ถูกนำมาวางจำหน่าย จนได้ขยายอาณาจักรที่เป็นทั้งการ์ตูนและภาพยนตร์ในเวลาต่อมา ถึง Barbie จะมีข้อดีอยู่มากมายและเป็นที่นิยมในยุคนั้น แต่เรื่องราวมักมีสองด้านเสมอ Barbie ยังถูกโจมตีอยู่เรื่อยๆ ในเรื่องของรูปร่างที่ค่อนข้างผอมจนเกินไป จนเด็กๆเอาไปเลียนแบบ นักวิจารณ์บางคนยังมองว่าของเล่นชิ้นนี้จะทำให้เด็กมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อรูปร่างของตัวเองและผู้อื่น ครั้งหนึ่งบริษัทได้ออกชุดสินค้าที่มีเพื่อนสาวของ Barbie นั้น เธอได้ตั้งท้องพร้อมกับมีครอบครัวและลูกน้อยอยู่กันพร้อมหน้า แต่ไม่วายถูกโจมตีว่านี่คือการส่งเสริมให้สาววัยรุ่นในยุคนั้นหันมาตั้งครรภ์ อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันทางบริษัทได้ออกจำหน่ายสินค้าที่มีความเท่าเทียมทางสังคมมากขึ้น และไม่สร้างความแปลกแยกให้แก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาที่ใส่ขาเทียม คนผิวดำ คนตัวเล็ก คนอวบท้วม หรือแม้กระทั่งคนนั่งวีลแชร์ แต่ก็ยังมีหลายเสียงออกมาวิจารณ์ว่าทางบริษัทแมนเทลปรับรูปโฉมใหม่ให้ Barbie ช้าเกินไปอยู่ดี Barbie ยังได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการว่าเป็นผู้มีอิทธิพลต่อวงการแฟชั่นของอเมริกามาหลายทศวรรษ โดยที่เธอได้รับรางวัล Board of Directors Tribute ประจำปี 2019 จากสมาคมนักออกแบบแฟชั่นของอเมริกา โรเบิร์ต เบส ผู้อำนวยการอาวุโสด้านการออกแบบตุ๊กตา Barbie ของแมนเทล ระบุว่า Barbie และเคนเป็นเหมือนเงาสะท้อนของยุคสมัยในแต่ละยุค โดยตุ๊กตา Barbie ตัวแรกถูกวางจำหน่ายเมื่อปี 1959 ก็มาในชุดว่ายน้ำเพื่อเชิญชวนให้ลูกค้าซื้อเสื้อผ้าและเครื่องประดับให้ตุ๊กตามากขึ้น โดยเบสอธิบายว่าการซื้อตุ๊กตาหนึ่งตัว แล้วซื้อเสื้อผ้าเพิ่มเติมเพื่อเปลี่ยนให้ตุ๊กตารับบทอาชีพที่แตกต่างกัน เป็นวิธีการเล่นตุ๊กตาที่ได้รับความนิยมในยุคสมัยนั้น เขายังระบุอีกด้วยว่าแมนเทลจำหน่ายตุ๊กตาไปถึง 76 ล้านตัว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเคนเป็นส่วนสำคัญในโลกของ Barbie และมีส่วนให้ Barbie ประสบความสำเร็จ ทั้งนี้ Barbie และเคนถูกตั้งชื่อตามลูกๆของเอเลียสและรูธแฮนเดลผู้ก่อตั้งบริษัทแมนเทล เพราะ Barbie เปรียบเสมือนเพื่อนคู่ใจในวัยเด็กของใครหลายๆคน ทั้งตุ๊กตาหรือการ์ตูน จนอาจกล่าวได้ว่า เธอคือเพื่อนสนิทที่เติบโตมาด้วยกัน